สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูกิ๊กจะพาเด็กๆ ไปรู้จักการทำเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทาง การดำเนินชีวิตให้แก่ชาวไทย เพื่อให้คนไทยนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อประชาชนในสังคมดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข แนวทางการทำการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียง มีดังนี้ 1. การทำไร่นาและการเกษตรผสมผสาน 2. การปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อลดค่าใช้จ่าย 3. การทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก เพื่อลดค่าใช้จ่ายและบำรุงดิน 4. การเพาะเห็ดฟางจากวัสดุเหลือใช้ในไร่นา 5. การปลูกไม้ผลไว้สวนหลังบ้าน 6. การปลูกพืชสมุนไพรเพื่อช่วยส่งเสริมสุขภาพอนามัย 7. การเลี้ยงปลาเพื่อเป็นอาหารและรายได้เสริม 8. การเลี้ยงไก่เพื่อเป็นอาหารในครัวเรือน เด็กๆจะเห็นว่าการทำเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียง มีประโยชน์อย่างมาก ทั้งช่วยเพิ่มรายได้ ลดค่าใช้จ่าย ลดความฟุ่มเฟือยในการดำรงชีวิต ก่อนจากกันวันนี้ครูกิ๊กก็มีนิทาน เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่มาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ วันนี้ครูกิ๊กขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ดิน วันนี้มาช่วยพ่อทำสวนด้วยนะลูก
ได้ครับพ่อ
งั้นเอาข้าวกลางวันไปกินกันที่สวนเลยนะพ่อ แม่เตรียมไว้แล้ว
ขอบใจจ้ะแม่
พ่อครับ เทอมที่แล้วผมเรียนเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่ยังไม่เข้าใจบางจุด พ่อพอจะรู้บ้างไหมครับ
รู้สิลูก บ้านเราก็ใช้หลักของเกษตรทฤษฎีใหม่ในการทำเกษตรด้วยนะ ไหนๆเราก็จะไปที่นากันแล้ว พ่อจะอธิบายทีละส่วนให้ฟัง การที่เราจะทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย มันมีอยู่3ขั้นตอน ขั้นที่1นะลูก เป็นขั้นตอนของการผลิต เพื่อให้เราได้พึ่งพาตนเอง เราก็จะแบ่งที่ทางเป็นส่วนๆ ทีนี้ลองบอกพ่อสิว่ามีกี่ส่วน และแบ่งเป็นส่วนละเท่าไหร่
มีสี่ส่วนครับ แบ่งเป็นส่วนที่หนึ่ง30%ครับ ส่วนที่สอง30%ส่วนที่สาม30%และส่วนที่สี่10%ครับ
ใช่แล้วล่ะลูก 30แรกก็คือส่วนที่หนึ่งเราจะเอาไว้เป็นที่ปลูกข้าว เราจะใช้พื้นที่ 30% ของที่ทั้งหมด รู้ไหมว่าข้าวที่เราใช้กินทุกวันนี้ก็มาจากนาของเราเองทั้งหมดเลย ถ้าปีไหนข้าวได้เยอะ เราก็จะแบ่งข้าวที่เหลือจากที่เราแยกไว้กินเองแล้ว เอาไปขายได้ แล้วอีกอย่างนะลูก การปลูกข้าวเป็นสิ่งที่ปู่ย่าตาทวดของเราเขาทำมานานจนกลายเป็นวิถีชีวิตของคนไทยไปแล้ว
แล้วส่วนที่สองล่ะครับพ่อ
ส่วนที่สองเนี่ยนะ มันก็คือพื้นที่สำหรับทำพืชสวนพืชไร่ ใช้ 30% ของที่ทั้งหมด ไหนลูกลองบอกพ่อสิว่าบ้านเราปลูกอะไรบ้าง
ที่ผมเห็นก็มีมะม่วง มะพร้าว มะขาม ขนุน กล้วย ครับพ่อ
ใช่แล้วลูก ในการปลูกผัก เราจะใช้การปลูกแบบเกษตรผสมผสานทั้งไม้ผลไม้ยืนต้น ผักสมุนไพร ยังรวมไม้ดอกไม้ประดับอีกด้วยนะลูก
แล้วทำไมเราต้องปลูกหลายอย่างด้วยล่ะครับ ทำไมไม่ปลูกอย่างเดียวไปเลยล่ะ
ก็เพื่อที่เราจะรักษาสมดุลทางธรรมชาติไว้ยังไงล่ะ และพืชเนี่ยยังสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้ด้วยนะ ก็อย่างเช่น พืชบางอย่างเนี่ยจะกันพวกแมลงที่จะมากินพืชอย่างอื่นได้
ส่วนที่สามนี่ก็คือสระน้ำใช่ไหมครับ ผมจำได้
ส่วนที่สามก็คือส่วนที่ใช้ทำเป็นสระน้ำใช้ 30% ของที่ทั้งหมดสระน้ำเนี่ยมีไว้เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ทั้งกับนาและกับสวน เวลาที่เราขาดแคลนน้ำหรือฝนทิ้งช่วงไปนาน และอีกอย่างนะ เรายังใช้สระน้ำเนี่ยเลี้ยงปลาได้อีกด้วย และนี่ก็คือส่วนสุดท้าย ส่วนที่สี่เป็นพื้นที่สำหรับปลูกที่อยู่อาศัยใช้ 10% ของที่ทั้งหมด ก็คือส่วนที่เราใช้ปลูกบ้านอยู่กันนี่แหละ แล้วเรายังทำคอกสัตว์ไว้ในบริเวณนี้ได้อีกด้วย ก็อย่างเช่น คอกหมู คอกเจ้าทุย เล้าไก่ แล้วก็ยังสามารถทำที่ที่เราเอาไว้เก็บข้าวกับพืชผักอื่นๆได้อีกด้วย แบบที่อยู่หลังบ้านเราไง
แม่ ผมกลับมาแล้ว แม่ถืออะไรอยู่เหรอครับ ไม่ใช่ของสวนบ้านเรานี่ ผมไม่เคยเห็นเลย
ใช่แล้วลูก ของลุงเปี๊ยกที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เขาเอามาแลกกับไข่นะลูก
นี่ก็อยู่ในขั้นที่สองของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะลูก ขั้นที่สองคือเมื่อทุกครัวเรือนเนี่ยพึ่งพาตนเองได้แล้ว เราก็จะแบ่งปันให้บ้านอื่นๆได้ แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะรวมกลุ่มทำเป็นสหกรณ์ส่วนกลางของชุมชน ก็อย่างเช่น มีกองทุนไว้กู้ยืมเพื่อทำอย่างอื่น มีกองทุนเพื่อการศึกษาของเด็กๆในชุมชนได้อีกด้วย การจะทำแบบนี้เนี่ยเราต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยนะ ตั้งแต่ส่วนราชการ เอกชน จนสมาชิกในชุมชนทุกคนเลย แล้วขั้นสุดท้ายของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะลูกก็คือ ขั้นที่สามขั้นก้าวหน้า ที่เรียกว่าขั้นก้าวหน้าก็คือ เมื่อเกษตรกรในชุมชนของเราเข้มแข็งแล้ว ต่อไปเราก็จะไปติดต่อประสานงานเพื่อหาแหล่งเงินทุนมาช่วยทำธุรกิจ การลงทุนและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน จะทำให้เราไม่ถูกกดราคาในการขายผลผลิตทางการเกษตร
โอ้โห สุดยอดเลยครับ ว่าแต่ใครเป็นคนคิดค้นการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ล่ะครับ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงเห็นความลำบากของประชาชน พระองค์จึงทรงได้คิดเกษตรทฤษฎีใหม่นี้ขึ้นมา เพื่อเป็นแนวทางให้กับพวกเราชาวเกษตรกร ในการทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเองได้ เพราะอย่างนี้ไงลูก ประชาชนคนไทยถึงได้รักพระองค์
กินข้าวกันได้แล้วจ้ะพ่อลูก ข้าวเย็นหมดแล้ว